ป๊าด ฝนตกหนักเลย ตกหนักแต่เช้าเลย คักแน่แท้ ตกแรงด้วย เสียงฟ้าฮ้อง เสียงฟ้าฮ้องอยู่ไกลๆ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนบรรยากาศแต่เช้าเลยค่ะนี่ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เจ็ดโมงดิ ฝนตกขนาดนี้ พายุเข้าอีกแล้ว ตกแรงด้วย ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน เบิ่งคุณทิมอยู่จั่งใดโอ้ย ลุงโดยกับท่านได้ปิดไฟอยู่ ป๊าด ทุกคนเบิ่ง รถยายเพ็ญ ได้ล้างรถพอดีเลย จอดไว้ตรงนี้ ทีมงานสร้างเพิ่นคือสิเฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะทุกคนมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งแล้ว เพราะว่าฝนตกเนาะค่ะเนาะ Good morning คุณทีม
Morning. <laughs>
I yeah looking wow big rain early.
Not supposed to rain. Uh, I'm gonna go feed the girls.
Wow. Wow wow wow.
Yeah.
แล้วคุยกับใครวะสั่น <laughs> บ่รู้ว่ายายเพ็ญคุยกับ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ป๊าดตกแฮงแท้ทุกคนเบิ่งเอา บรรยากาศทางอื่นเป็นจังไดเนาะค่ะ คือบ้านยายเพ็ญบ่ ตอนนี้บ้านยายเพ็ญฝนตกอย่างแฮงเลย ตกเช้านี้เลย ป๊าดตกแฮงแท้ ตกแรงจริงๆ โกโก้ โซดาพุ่นน่ะแล่นเล่นอยู่พุ่น ไฟอะทันได้ปิดเลย บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อค่ะเด้อ บ้านยายเพ็ญฝนตกแฮงจั่งซี้เลยค่ะนี่ ป้าโทมืดมืด คุณทุกคนเบิ่ง ยายเพ็ญว่าคือจะตก หลายพื้นที่อยู่ดอกคือนี่เป็นแบบนี้ คุณนะท้องฟ้า มืดมัวไปหมด ช่วงนี้พายุเข้าเนาะค่ะเนาะ พายุอย่างน้อยยายเพ็ญลืมสื่อ เนี่ย ยายเพ็ญอ่ะเบิ่งตามข่าวอยู่เนาะค่ะเนาะว่า พายุสิเข้าบ้านเฮา อืมยายเพ็ญว่าเป็นพายุตัวนี้ล่ะคือ เปียกหมดหินทรายทุกอย่าง สร้างเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ดอกงานมื้อนี้เดี๋ยวเบิ่งแล้ว ทำไม่ได้ เพราะว่านี่ล่ะค่ะนี่ ฝนตกอุปสรรคอย่างนี้โอ้ยแล้วทันบ่เนาะบัดทีนี้เนาะ เราใส่เขานี่เนาะ จะเสร็จทันไหม ดีอยู่ค่ะทุกคนก็ตกดีตกงาม ตกแบบสวยงามมาก เพราะว่า บ่ลมอืม ฟ้ากันได้ยินอยู่ใกล้ๆแล้วก็หายเลย ฟ้าบ่ฮ้อง แล้วก็ ฟ้าก็บ่เหลี่ยมบ่มีแผลบๆพับๆเนาะค่ะเนาะ เออตกงาม ตกแบบนี้โอเคอยู่ คุณน่ะ เขา เขาดอบางคนเพิ่นได้เกี่ยวเลยเดี๋ยวเพิ่นตากเด้ ก็สิเปียกฝนเนาะค่ะเนาะ บางคนก็กำลังสิตั้งท่าสิเกี่ยวเขาอืม คุณนะ โอ้ย เป็นน้ำหนาวเลยบัดนี้ เป็นน้ำหนาว มื้อนี้ยายเพ็ญมาทักมาทายแต่เช้าเนาะค่ะเนาะเอาบรรยากาศ ยามมื้อเช้าบ้านยายเพ็ญฝนตกมาทักมาทายไปใส่ละคุณที หายไปทางใดล่ะ ไฟก็บ่ไปปิดโอ๊ย จังไดมันแม่นเราลงไปแล้ว คุณโอ๊ยให้อาหาร โกโก้โซดา หืม โอเคบ่
No, your papaya, everything in water.
อย่าโอ้เปียกหมดเลยเนาะผ่านเนาะ โอ้ยทุกคนเบิ่ง ตกคักตรงแน่น้ำตรงนี้ท่วมอืม น้ำท่วม
Look at the fog and the water.
แย่ หลังบ้านก็พ่อหลังบ้าน แล้วมาใกล้แม่ยังมาสลัดน้ำฝนถึกแม่
Want money? Huh? Want money? Yes, money.
ให้อาหารกันเทให้กินแบบง่ายๆแบบนี้เลยเออไฟก็บ่ปิดแม่ใจเย็นมากเลยพ่อใหญ่เจ้าเนี่ยไม่ปิดไฟ ตื่นก่อนก็ได้บ่ปิดไฟจะหยุดง่ายบ่ฝนเนี่ยมืดมันทุกคนกลัวเปิดไฟกลัวเนาะค่ะเนาะแล้วเป็นก็สิกินโอวัลตินกินโอวัลตินสร้างแคลเซียมโอ้ยหมองเพิ่นเทอ่าเทข้านเนาะค่ะเนาะเกินอีหยังอะทุกคนนั่นอ่ะอยู่ฝนแต่ว่าคือสิแห้งแล้วล่ะเพราะว่าตั้งแต่มื้อวานเนาะตั้งแต่มื้อวานก่อนเพิ่นเลิกงานเพิ่นเทเนาะอืมก็สิแห้งล่ะทีนี้เพิ่นสิขึ้นไปมุงเพิ่นก็บ่กล้ามุงเพราะว่าเพิ่นรอให้ทุกอย่างมันแห้งกระทั่งถ้าสิมุงหลังคามื้อนี้เด้นี่ก่ออิฐเลยเนี่ยนะมุงหลังคาแล้วก็สิก่ออิฐเลยอ้าวฝนก็มาเทใส่ก่อนซะงั้นบ่รู้ว่าสิมาได้บ่เพราะว่าทุกอย่างเนาะค่ะเนาะแต่ก็ต้องใส่ไฟฟ้าแหมค่ะทุกคนใส่ไฟแหมมันเปียกมันจืดมันแฉะนี่แหละค่ะทุกคนก็นี่เพิ่นมื้อวานเพิ่นก็มาส่งหลังคาอะไรเด้นี่หลังคาสีแดงเนี่ยวางยาวๆอยู่นี่หลังคานี่ให้มัน <laughs> ให้มันสีเดียวกันกับสีบ้านเนาะค่ะเนาะ <laughs> ให้สีเดียวกันเลยแล้วเอาสีแดงทุกคนค่ะแล้วก็แล้วก็อ่าอ่าสีสีรอบเนาะค่ะเนาะก็เป็นสีเดียวกันกับสีบ้านนะคะทุกคนค่ะสีออกครีมครีมนวลๆแบบนี้นะคะนะจังสีนั่นเนาะค่ะเนาะให้ให้มันเข้าคอนเซ็ปต์เพราะว่าโรงรถนี่ค่ะยายเพ็ญก็เฮ็ดให้มันสีเดียวกันเนี่ยโรงรถตรงนี้อืมให้สีเดียวกันเข้ากับบ้านแล้วก็โรงรถด้านหน้าที่คุณทิมมักไปนั่งเนาะค่ะเนาะก็สีเดียวกันเหล้าก็ <laughs> เหล้าก็ต้องให้สีเดียวกัน <laughs> เหล้าก็ออกให้สีนี่เนาะค่ะเนาะมันจังสิเข้ากันเบิ่งแล้วก็สิพอดีพองามนั่นแหละค่ะทุกคนเราบ่น้อยบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะพอดีพองามถามว่าหน้าเฮ็ดหลายบ่เฮ็ดหลายอยู่แต่ว่าเฮาก็มีเหล้าอันนึงอันอื่นๆอีกมีเหล้าแม่มีเหล้าเอ่อเหล้าเหล้ายายเพ็ญที่อยู่ในบ้านอีกเนาะค่ะเนาะก็มีอีกเพียงแต่ว่าเหล้าตัวนี้เฮาเฮ็ดมันเป็นเหล้าส่วนตัว <laughs> เล้าส่วนตัวอันที่ นั่นแหละค่ะหน้าที่ให้เพิ่นเฮ็ดเอาเอาข้าวปันกันเนาะค่ะเนาะเออ เอาเอาข้าวปันกัน พี่สองน้องหนึ่งนะนี่แหละส่วนนี้เฮาสิมาใส่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ว่าหน้าเจ้าของที่ เฮ็ด อืมเฮ็ด กินจังซี่นะคะ ก็จะเอาใส่อีกเล้านึงเนาะค่ะเนาะ ที่เฮ็ดกับน้องเนาะค่ะเนาะก็สิใส่อีกเล้านึงแต่ว่าเล้านี้นี่คือ เอ่อแยกออกมา ท่านบอทุกคน มีฝน อุปสรรคคือฝนมา ติดท่านบอนี่ เบิ่งกูจิ้มสิไป ปิดไฟยามไหน มือวานนี่เพิ่นทุกคนเห็นบ่ค่ะเพิ่นเอาประตูมาส่งเนาะน่ะประตูวางใกล้กับเก้าอี้นะสีเขียวๆนี่ เพิ่นเอาประตูมาส่งพร้อมพร้อมกับนี่แหละค่ะนี่ หลังคา วงกบเออส่งหลายอย่างหมู่บ้านนี่ คุณทีมเพิ่นทาสี เพิ่นทาสีประตู เพิ่น เพิ่นไกลไปหั่น ทาสีประตู บ่รู้ว่าเบิ่งสีมันสิออกเป็นจังได ทาสีประตูว่าซั่นเพิ่นทาเอง สีอยู่โรงรถเพิ่นมันยั่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยเอามาทา อืมวงกบพร้อมวงกบสั้นไว้กับเสานี่เนาะค่ะเนาะ เริ่มเอียนแล้วค่ะทุกคน Yeah, rain stop. Good, good. เริ่มเอียนแล้ว นี่แหละค่ะทุกคนค่ะนี่ เหล้าใส่เขาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกระเท นั่นแหละค่ะเมื่อวานนี่ เด็กกับเพิ่นก็ตีอีหยังล่ะข้างบนนั่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นอีหยังค่ะทุกคนค่ะนะยายเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกค่ะนะไอ้ที่รอบๆแดงๆนี่ รอบเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นก็รอให้มันแห้ง แต่เบิ่งมื้อนี้ฝนหยุดแล้วเพิ่นเพิ่นสิได้มาบ่แต่ว่ามันก็จืดก็แฉะได้ล่ะ เนาะอย่าเป็นเสียวแหมเสียวไฟ ถ้าสายไฟบ่หัวบ่หยังก็โอเคเนาะค่ะเนาะ อุปกรณ์ทุกอย่างมันเป็นของเพิ่นของสร้างหมด เพราะว่าทีมชุดเนี่ย เพิ่นพร้อมทุกอย่างเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบ้านทุกคนค่ะเพิ่นเฮ็ดบ้าน เอ่อเพิ่นรับเหมาเฮ็ดบ้านจังซี่นะคะ ดีนะนี่โชคดีได้ยายเพ็ญเด็กทีมนี่เพราะว่าเพิ่นเป็นสร้างไหมค่ะทุกคนนะสร้างแท้เนาะค่ะเนาะเพิ่นฮู้ทุกอย่างจังซี่นะคะ สร้างมีฝีมือ ดีที่ได้เพิ่นมาเฮ็ด ช่วงเพิ่นว่างพอดี อีกจังน้อยเพิ่นก็บ่ว่างเลยนี่ หลังปีใหม่แล้วนี่ หรือหลังเกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็สิหลายแต่คนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิบ่ว่างมาเฮ็ดให้ เออดี ดีอยู่ยายเพ็ญเฮ็ดช่วงนี้พอดี เสียบปลั๊กก่อนค่ะทุกคน กินโอวัลตินก่อน อืม ไปเป็นกับมาทักมาทายด้วยค่ะเด้อ มีน้ำไหม
Guess that's it.
ฮะ
I guess that's it.
Yeah
Well,
finish แล้ว
I'm sure they will come now today. Yeah, if that's
You not สวัสดี เอฟ ซี คุณทีม
สวัสดีครับ Hello, everyone.
Good morning คุณทีม How are you?
Morning. Okay.
Okay, yeah, you not turn off the light?
Because it was raining. <laughs>
<laughs> ก็เพราะฝนตก ฝนจะ ว่าฝน
I'm gonna go out there now.
ฝนจะว่าฝนตกฉันไปไม่ได้ <laughs> อยู่หนาว คุณทิมอยู่หนาว
No, I'm going out there now.
โอเค you go now. โอเค careful.
I have to clean up somebody.
โกโก้อย่ามาอันตันทางพ่อ หลบไปเลย พ่อจะไปปิดไฟ
What?
เผลอบ่ได้เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนเนี่ยตัวแห้งจืนแฉะอยู่ ไปเลย ไปปิดไฟกันประหยัด
Okay, move. Move, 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 move.
อืม แจ็คว่าเพิ่นเฮาอีหยังแหน่ยามมื้อคืนโอ้ยแต่ละคืนทุกคน <laughs> ยายเพ็ญบ่ได้นอนดีดอกเดี๋ยวก็เฮาได้ยินได้ยินแต่เสียงพ่อเพิ่นเออ เสียงหมาเห่าเพิ่นก็ตื่นจังซี่นะคะตื่นเบิ่งว่าเป็นหยังเนาะค่ะเนาะบรรยากาศเช้านี้ค่ะทุกคน ฝนตกค่ะ หยุดแล้วตอนนี้ ฮะ
Let me see your,
What อันนี้
show F C your mushrooms.
โอ้ย what they do นี่ shoot they shoot
Yes. I'll
เอาเอารองเท้ามาให้หยังโกโก้รองเท้าเพิ่น
Put on your shoes.
ขาบมาเมิดทุกคนเบิ่ง
Put on your shoes. Let's go F C your mushrooms.
โอ้มามาสลุมว้าว ทุกคน ไปยายเพ็ญจะพาไป เบิ่งเห็ด
Come on, you two.
คุณทิมว่าเอาเอารองเท้ามาให้ยายเพ็ญใส่มานี่มานี่ใส่มา มาโชว์ เอฟ ซี หน่อย มาสั่นว่าเฮ้ยมียายเพ็ญมีแนวอวด ทุกคน
This
ซอยเบิ่งแน่ว่ามันกินได้บ่เอ่อต้นมหากนีหาก
This is
ที่คุณทิมตัดเนาะค่ะเนาะ
Friday, three days.
เย่ตัด ออกตัดออกสามมือทุกคนเบิ่งค่ะนี่
Three days.
ตัดออกสามมือบ่อยากสิเชื่อเลยว่าหากนี่ มันมีเห็ดขึ้น นี่เว้ยจะมาตำเห็ดแม่ยายเพ็ญบ่รู้ว่ามันสิกินได้บ่นี่ ทุกคนเบิ่งนะคือทรงทรงที่กินได้เด้ยายเพ็ญว่ายายเพ็ญสิถามแม่ยายเพ็ญอยู่นี่ บานอันนี้เลยเมื่อวานนี่ดอกนี่น้อยดอกเมื่อวานนี่ดอกประมาณนี้แหละค่ะนี่นี่นี่ดอกซ้ำนี่ทุกคนเบิ่งเช้านี้อุ้ยพุ่นน่ะ เกิดหลาย เกิดหลายอีหลี นี่กำลังโผล่ขึ้นมาอีกก็มีเนาะค่ะเนาะนี่น้อยๆเอ๊ะพุ่นน่ะไปฮอดพุ่น มันกินได้บ่คะนี่ ซอยเบิ่งในเด้อค่ะเด้อนี่ มันจะมันจะเป็นเห็ดเห็ดขอนเนาะสิเนาะมันเกิดแบบนี้ก็สิกลายเป็นเห็ดขอนบ่ค่ะทุกคนค่ะ ว้าว Look like I see over there have mushroom too. Looking the tree.
Oh, yeah. Yeah.
อย่าเป็นเห็นขาวๆทุกคนมาเบิ่งทั้งพี่อีก
Yeah, they come out from three.
โอ้ยขัดกินแน่โอเคเลยเนี่ยจะเก็บไปให้แม่กินเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสิให้แม่มาเบิ่งก่อนทุกคนค่ะ ว่าโอ้กินได้บ่บ่อยากสิเสียตัดออกจากต้นมหากะนีนี่หากมันนะมันเกิดเสยโอ้ยฝนยังรินหน่อยอยู่เลยนี่พ่อใหญ่อ้าว really ว้าว ทุกคนเบิ่งมันเกิดนับเงามันนี่ก็เกิด I think this one if you cut เนี่ยบอน <laughs> ทุกคนหากหากอันนึงไปทั้งพุ่นเนาะขอเนาะนี่ เนี่ย คุณทิพย์ก็ตัดหากแบบนี้แม่ขึ้น มาแม่
You know how much work? No, <laughs> I cut this out for mushroom.
ดิน ดินท่วมหมดเลยเด้เออ คุณทิพย์มันก็ขุดเนาะขอเนาะขุดออกจากเนี้ยเนี่ยมันมันมันไปยาวไปหอดพุ่นแล้วขุดออก เอ้าขุดออกเอาไปบ้างไว้แค่สองสามมือเฮ็ดขึ้นเปิงนี่แหละค่ะนี่ ไม่อยากเชื่อเลย เบิ่งว่า สิกินได้บ่แต่ว่าซ่องคือสิกินได้แต่ยายเพ็ญว่า I think can eat really.
Yeah, they look like ones, yeah, to eat.
อืม
Uh, they're all white, so,
ว้าว
but they look beautiful.
Yes. มือมือบ้านนี่น้อยๆหนึ่งแต่ว่ามามือนี่โอ้โห ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะบานสะพรั่ง ขาวอ่างหลากเต็มเลย เนี่ยไม่อยากเชื่อเลย Yeah, I tell แม่ come here looking เสียแม่มาเบิ่งเนาะขอเนาะอ๋อฝนตกแค่นี้น้ำหงนี่นะตรงนั้น Have water there.
I'm, this was a big rain. <laughs>
Yeah. โว้ยสนุกเล่นเลยบัดนี้โกโก้โซดาคลิปกะสิยาวแล้วเนาะขอน้อยยายเพ็ญมาทักมาทายกับบรรยากาศเช้านี้ฝนตกเด้อค่ะเด้อบ้านยายเพ็ญ Today what number ฮะนี่ twenty what
Seven.
twenty seven มาที่ยี่สิบเจ็ดทุกคนบ้านยายเพ็ญฝนตกเนาะขอเนาะ
Yes.
Today Sunday ยะ
Yes, yes.
วันอาทิตย์อืมวันที่ยี่สิบเจ็ดฝนตกคุณอาท้องฟ้าก็สิบนนี้อ่านมาอีก Maybe have have rain again
Uh, it says chance afternoon, but
upstairs. Yeah.
I don't think so. I think this was just a nice, quick, big one.
อืม พยากรณ์อากาศ ว่า ช่วงบ่ายเขาเขาจะเปลี่ยนบรรยากาศจะเปลี่ยน คลิปกับชิญาแล้วเนาะก็น้อยยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่แล้วน้องก่อนละก็ have a say goodbye เอฟ ซี เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณทีม
What go? Goodbye.
บ๊ายบายโกโก้โซดาเล่นไส้เฮ้ยสนุกสนาน เล่นคักเล่นแน่หยอกกันอุบาท พังหมดแล้วลงมาโกโก้